สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พฤหัส สามสิบ ตุลานะครับ อาชีพผู้จัดการทีมเนี่ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเคยเป็นแชมป์มามากมายแค่ไหน แต่คนจะตัดสินจากผลงานในปัจจุบันนะครับ ถึงจะทำทีมเป็นแชมป์มาแต่ถ้าปัจจุบันน่าเกลียดมันก็อยู่ไม่ได้นะ แอนส์พอสเดโคกลูโดนไปแล้วกับสเปอร์ส ส่วนคนต่อไป อาจจะเป็นอาร์เนอร์สล็อตนะครับ การตัดสินใจของสล็อตในช่วงหลังเนี่ยคงต้องบอกว่า ผิดมากกว่าถูกนะ การส่งเด็กลงสนามจนลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลสยับเยิน สามศูนย์ ตกรอบคาราบาวคัพเมื่อคืนนี้เนี่ย แฟนหงส์มากมายรับไม่ได้กับความสุดโต่งของสล็อตนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ย สล็อตจะอยู่หรือไปนะครับ อาจจะตัดสินกันในเกมหน้า เกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้นะหงแพ้หกจากเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ย แฟนบอลเจ็บปวดแน่นอนนะครับ แต่มันก็ยังไม่ซีเรียสเท่ากับว่า ไม่มีใครรู้จริงๆว่าสล็อตจะพาทีมกลับมาได้ยังไง มันมืดมนไงใช่ไหม โอเค คาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลลงเล่นในฐานะรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว เจอกับคริสตัลพาเลส หงโรเทชั่นครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเปลี่ยนทีม สิบ คนจากนัดหลังสุดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดนะ เฟรดดี้วูดแมนประตูมือ สาม ลงตัวจริงนะครับ โจโกเมสเล่นเซนเตอร์คู่กับแอนดี้โรเบอร์สัน แบ็คขวาซ้ายคือคาวินแรมซี่กับมิลอสเคอร์เคชนะ แดนกลางใช้วาตรุเอนโดนะครับ เทรนิโอนี่และอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์ ส่วนข้างหน้า สาม ตัวเฟเดริโกเคียซ่าเล่นหน้าเป้านะ ทางซ้ายริโอเอ็นกูโมวานะครับ ส่วนทางขวาคีแรนมอริสันดาวรุ่งอายุ สิบแปดนะ ตัวสำรองลิเวอร์พูลก็เด็กล้วนเลยนะครับ ไม่มีใครอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ในส่วนของม้านั่งสำรองนะครับ เด็กทั้งนั้นเลยนะ รุ่นใหญ่อย่างฟานได โมซาร่า อิบูโคนาเต้ ดอมซูบอสไลโคดี้กักโปเนี่ยไม่มีชื่อนะครับ ได้พักไปเลยนะ ขณะที่คริสตัลพาเลสทีมเยือนเขาก็ rotation นะครับ แต่พาเลสยังมีตัวจริงลง หก คน มาร์คเกอีลง มักซองลาครัวลงนะครับ ดาเนียลมุนยอส แบ็คขวาจอมบุกก็ลง ไดจิคามาดะ เยเรมีปิโน อิสมาเอลาซาลงหมดนะครับ ขณะที่พวกเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย วิลฮิลส์ เจดีกองโวเนี่ย พวกนี้ก็เป็นตัวสำรองที่ลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคริสตัลพาเลสยังมีมาตรฐานของตัวเองนะครับ เกมนี้เปิดรายชื่อออกมาเนี่ยทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับ มันก็พอจะเห็นภาพแล้วว่า น่าจะจบยังไงนะ ความจริงตัวลิเวอร์พูลที่ลงไปก็พยายามกันแล้วนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับริโอเอ็นกูโมวาเนี่ยปั่นไซส์เฉียดเสาไปลูกหนึ่ง เฟเดริโกเคียซ่ามีโอกาส สอง ครั้งนะครับ ข้ามคานกับติดเซฟประตูวอลเตอร์เบนิเตส พาเลสเครื่องร้อนช้าหน่อยนะครับ แต่พอติดเครื่องในโอกาสก็มา เฟรดดี้วูดแมนประตูหงแดงเซฟ สาม ครั้งนะครับ แต่ว่าช่วง สี่ นาทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรก หงส์ก็พัง คริสตัลพาเลสได้ สอง ประตูรวดจากอิสมาเอลซา ลูกแรกนาที สี่สิบเอ็ด เนี่ยโจโกเมสสกัดไปเข้าเท้าซาครับ โดนวอลเล่ตูมเดียวหายเลย นาที สี่สิบห้า เยเรมี่ปิโน่ไหลคืนให้ซาหลุดไปยิงนะครับ ยิงแบบเน้นๆนะครับ ผ่านเฟรดดี้วูดแมน ลูกสองเนี่ยเกมรับหงแตกกระจายเลยนะโจโกเมสโดนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียหลอกวิ่งดึงออกจากตำแหน่งนะครับ ครึ่งแรกพาเลสนำลิเวอร์พูล สองศูนย์ ครึ่งหลังคริสตัลพาเลสส่งชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวหลักลงแทนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับ ส่วนหงเปลี่ยนไปก็มีแต่เด็กอะลิเวอร์พูลไม่ฟื้นนะครับท่านผู้ชมครับ นาที เจ็ดสิบเก้า อามารานันโลกองหลังวัย สิบแปด ปี ที่ลงมาเล่นแทนแม็คคลิสเตอร์ได้แค่ สิบเอ็ด นาทีนะครับ โดนใบแดงนะครับนันโลนะ นันโลไปทำฟาวล์จัสตินเดเวนี่ที่หลุดเดียวนะครับ ลูกนี้คือ นันโลนี่พลาดเองนะครับ ทำบอลลั่นโดนสวนแล้วตัวเองต้องทำฟาวล์ตัดเกมนะ อามารานันโลลงเล่นชุดใหญ่ลิเวอร์พูลสองนัด โดนไล่ออกทั้งสองเกมนะครับ เขามีเวลาอยู่ในสนามรวมกันแค่ สิบหก นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นโลโดนไล่ออกเนี่ย เวอร์จิลฟันไดอิบูโคนาเต้ต้องเข้าไปปลอบในห้องแต่งตัวนะครับ นะเป็นห่วงน้องนะ ลิเวอร์พูลสิบตัวไปกันใหญ่นะครับ โดนลูก สาม นาที แปดสิบแปด เยเรมี่ปิโนยิงได้นะครับ ลูกนี้มาจากจังหวะโต้กลับ โจโกเมสจ่ายบอลไม่ได้ดูเลยนะครับ จ่ายบอลย่ำแย่เลยนะครับ พี่โจเนี่ยโดนตัด แล้วพาเลสสวนกลับไปจบที่ตาข่ายนะครับ สามศูนย์ นะคริสตัลพาเลสบุกถล่มลิเวอร์พูลยับเยินนะครับ พาเลสผ่านเข้ารอบ แปด ทีม หงตกรอบนะครับ แพ้เป็นนัดที่ หก จาก เจ็ด นัดหลังสุดรวมทุกถ้วยนะ แน่นอนนะครับ ประเด็นสำคัญของเกมนี้ก็คือการจัดทีมของอาร์เนอร์สล็อตซึ่งหลายคนรู้สึกว่า เหมือนจัดลงไปแพ้ ส่งเด็กลงไปฆ่านะครับ หลังเกมนักข่าวถามตรงๆเลยนะครับว่าสล็อตเสียใจที่จัดทีมแบบนี้ไหม สล็อตบอกไม่นะครับ ไม่เสียใจนะเขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว ปกติลิเวอร์พูลก็ใช้ถ้วยนี้เป็นการทดสอบเด็กอะคาเดมี่มาตลอด แล้วตอนนี้สภาพทีมก็ไม่พร้อม เขามีนักเตะให้เลือกแค่ สิบห้าสิบหก คน หลายคนเจ็บ พวกที่ย้ายมาใหม่จากลีกอื่นยังปรับตัวกับการเล่นทุกๆ สาม วันไม่ได้ อีซักที่คิดว่าพร้อมก็ไม่พร้อม แล้วตอนนี้ก็เจ็บนะเขาไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ แล้วด้วยสภาพที่นักเตะค่อนข้างล้าแบบนี้ ถึงส่งตัวจริงลงก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะเอาชนะคริสตัลพาเลสได้ สล็อตว่าอย่างนี้นะครับ เหตุผลของสล็อตก็พอจะเข้าใจได้อยู่นะครับ แต่ที่ไม่เข้าใจก็คือ ทำไมไม่เหลือตัวหลักเป็นสำรอง รอลงครึ่งหลังเหมือนที่ทีมอื่นเขาทำกัน นะ คริสตัลพาเลซเนี่ย drop ชองฟิลิปมาเตต้าแต่ก็ส่งลงครึ่งหลังนะครับอาร์เซนอลเนี่ยส่งบูคาโยซาก้าเดคลันไรซ์กาเบรียล ลงเล่นในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เล่นกับสวอนซีเมื่อคืนนี้ถึงพักเออร์ลิงฮาลันนะครับแต่ว่ายังมีโอมามามุชมีเชเรมี่โดกูมีไรอันเชกีนะครับ ฟิลโฟเดนกับยอสโกกวาดิโอก็โดนเปลี่ยนลงครึ่งหลังเหมือนกันนะ ไม่มีทีมไหนก็เสี่ยงพักยกแมตช์แบบอาร์เนอร์สล็อตนะ ตรงนี้สำคัญนะครับ เกมกับพาเลสเนี่ยถ้ามานั่งสำรองหงมีเอคิติเก้มีซูบอสไลหรือมีพี่โมนะครับ โอกาสรอดก็น่าจะพอมีนะก็คือวางแท็กติกดีๆนะครับครึ่งแรก play safe ยันไว้ก่อนนะครับครึ่งหลังค่อยทยอยส่งตัวหลักลง ลิเวอร์พูลก็น่าจะมีโอกาสมากกว่านี้นะไม่ใช่ส่งเด็กลงไปแพ้แบบไม่มีลุ้นนะ อาร์เนอร์สล็อตยอมสละคาราบาวครับแบบนี้เท่ากับเอาอนาคตไปฝากไว้กับเกมเจอแอสตันวิลล่าวันเสาร์แบบเต็มๆเลย นะเกมลิเวอร์พูลวิลล่าที่แอนฟิลด์เสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับกลายเป็นเกมสำคัญที่สุดของอาร์เนอร์สล็อต ในฐานะกุนซือลิเวอร์พูลนะ คือไม่ต้องรอถึงนัดเจอเรอัลมาดริดหรือว่าเจอแมนซิตี้สัปดาห์หน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเสาร์นี้ถ้าแพ้วิลล่าคาบ้านเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตคงจะไปต่อลำบาก อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลพอจะมีข่าวดีครับเกมเจอวิลล่าเนี่ยไรอันกราเวนแบกที่เจ็บข้อเท้าเนี่ยล่าสุดข่าวบอกว่าหายแล้วนะครับน่าจะฟิตลงได้นะรอดูกันนะครับ โอเคในส่วนของคู่อื่นครับอาร์เซนอลเอาชนะไบรตันสองประตูต่อศูนย์ ปืนใหญ่ก็ปรับทีมนะครับตัวจริงเอเบริชิเอเซ่ลงคนเดียวนะครับนอกนั้นสำรองคริสเตียนมอสเกรากับเปียโรอินคาปิเย่ยืนเซนเตอร์นะครับกลางมีมิเกลเมริโนมีคริสเตียนนอร์การ์ดนะข้างหน้าแม็กซ์ดาวแมนอีตันวาเนรี่ แล้วก็มีองเดรฮาริมันอันนุสเด็กวัยสิบเจ็ดปีเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ อาร์เซนอล เปลี่ยนทีมเยอะแต่คุณภาพไม่เปลี่ยน แล้วตัวจริงหลายคนเนี่ยเขานั่ง standby อยู่ที่ม้านั่งสำรองนะครับ อีตันวานเนรี่กับบูคาโยซาก้ายิงคนละลูกนาทีห้าสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบหกซาก้าลงยี่สิบนาทีสุดท้ายนะครับเช่นเดียวกับเดคลันไรซ์กาเบรียลยูเรนทิมเบอร์รวมทั้งเลนโดทรอสซา อาร์เซนอลไม่ได้พักตัวจริงทั้งเกมนะครับทยอยลง ลงยี่สิบนาทีก็ยังดีนะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกชนะสวอนซีทีมแชมเปี้ยนชิพ สองหนึ่ง ครับซิตี้พักเออร์ลิงฮาลันนะครับ drop ฮาลัน ใช้โอมามามุสเล่นหน้าเป้ารยันเชกีเล่น playmaker นะครับซ้ายขวาเชเรมี่โดกูกับออสการ์บ๊อบ เกมนี้ซิตี้โดนก่อนนะครับกอนซาโลฟรังโกในปั่นเสียบสามเหลี่ยมให้ทีมหงขาวสวอนซีขึ้นนำนะแต่เชเรมี่โดกูโอมามามุสรวมทั้งไรอันเชกีนะครับยิงคนละประตูพาเรือใบสีฟ้า comeback เข้ารอบตามฟอร์มเชกีนัดนี้ฟอร์มโดดเด่นเลยนะครับ เชลซีบุกเอาชนะวูฟแฮมตันทีมหมาป่า สี่ ประตูต่อ สาม ยิงกันแหลกนะครับ อันเดรซานโตส ไทริก จอช เอสเตฟาลและเจมี่ กิตเทนส์ยิงคนละลูกให้เชลซี แต่ว่ามีใบแดงเหมือนเดิมนะครับ เชลซีโดนไล่ออกอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะเลียมดีแลบนี่แหละ <laughs> ดีแลบซึ่งเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาเล่นนัดแรกเนี่ย ถูกเปลี่ยนลงไปแทนเอสเตวาลนาที หกสิบ นะครับ พอถึงนาที แปดสิบหก โดนไล่ออกนะ เออ เป็นใบแดงที่ หก ของเชลซีใน เก้า นัด เรื่องวินัยยังแก้ไม่ตกจริงๆนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลแชมป์เก่ายังแรงนะครับ เอาชนะสเปอร์สไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ฟาเบียนแชร์โหม่งลูกเตะมุมขึ้นนำนาที ยี่สิบสี่ จากนั้นนิกโวเตอร์มาเดอร์นะครับ มาโขกหนี สองศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบ นะเป็นประตูที่ หก ของนิกจาก สิบเอ็ด นัดรวมทุกถ้วยนะครับ นิวคาสเซิลดุดันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของรอบต่อไปรอบ แปด ทีมสุดท้ายประกบคู่มาแล้วนะครับ อาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลส อ่า เพิ่งเจอกันในพรีเมียร์ลีกหมาดๆนะครับ คาร์ดิฟทีมลีกวันพบเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์แปดสมัยเจอกับเบรนท์ฟอร์ด และนิวคาสเซิลแชมป์เก่าเจอกับฟูลแลม แข่งกลางสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนธันวาคมนะครับ โอเค เราดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ